เขาบอกเลยเป็นที่ที่ดังมากเรื่องของการท่องเที่ยว และปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวไปให้อาหารลิง ซึ่งเขาห้ามตะโกนห้ามแล้วก็ยังทำครับ
Hey, not feed the monkeys. Hey, why you feeding to the monkeys? Why you feeding to the monkeys?
What's your problem, dude? Stop.
Hey, I'm recording. You're feeding to the monkeys.
หัวจะปวดเลยคุณผู้ชม นี่ขนาดพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ บอกแล้วว่าไม่ให้อาหารลิง บันทึกภาพอยู่เขาก็ยังทำ
ใช่แล้วหน้าตาทุกคนยิ้มแย้มถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลยครับ จุดนี้เขาเรียกว่ามังกี้เบย์อยู่ที่เกาะพีพีนะครับบริเวณอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีเขาตะโกนแล้วไม่มีใครสนใจเลย เจ้าของคลิปถึงกับตะโกนถามคนเรือหรือไกด์ที่จอดเรือว่าลูกค้าใคร
อืม
ลูกค้าใครไม่มีใครตอบเงียบหมดเลยครับเจ้าของคลิปบอกทนไม่ไหวก็เลยไปโพสต์ลงโซเชียลวอนทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อยหากเห็นพฤติกรรมแบบนี้ควรจะรีบตักเตือนไม่ใช่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวทำแบบนี้นะครับโพสต์นี้ถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมหลายคนมองว่ายังไงรู้ไหมไม่ควรเกิดขึ้นน่ะไกด์ไปไหนไกด์บริษัทไหนไม่ตักเตือนเลยทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ควรห้ามแต่ทำไมไม่ห้าม
ค่ะ จะเกิดคำถามอีก คุณรับเงินเขาแล้วไม่กล้าเตือนหรือเปล่าเนี่ยต้องให้พลเมืองดีมาเตือน ล่าสุดอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีออกมาบอกนะคะทำแบบนี้ผิดระเบียบและข้อห้ามของทางอุทยานด้วย เดี๋ยวจะเร่งตามกลุ่มนักท่องเที่ยวมาลงโทษ พร้อมขอบคุณเจ้าของคลิปที่บันทึกภาพเป็นหลักฐานและกล้าตักเตือนนักท่องเที่ยว พร้อมกันนี้จะเพิ่มความเข้มงวดในจุดต่างๆ ทั้งการทำป้ายห้ามให้อาหารลิง ประชาสัมพันธ์ผลกระทบของการให้อาหารสัตว์ป่า และย้ำผู้ประกอบการนำเที่ยวให้แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวสม่ำเสมอ ใครพบเห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสมรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
แต่ทีนี้ต้องถามบริษัทไกด์ด้วยนะคุณจะต้องถูกลงโทษด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยให้มีการให้อาหารสัตว์แบบนี้เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมแทนที่เขาจะไปหาอาหารตามธรรมชาติเขาจะมารอกับนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
พอเขาเปลี่ยนพฤติกรรมเสร็จสรรพปั๊บวันใดวันหนึ่งถ้าเราไม่ให้อาหารเขาเขาจะกัดนักท่องเที่ยวทันทีอันนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ครับเพราะนักท่องเที่ยว ภาพหน้าตาของประเทศเนาะภาพลักษณ์ของประเทศและที่สำคัญพอเขาเปลี่ยนพฤติกรรมเขากัดเราเสร็จสรรพปั๊บระวังครับเพราะอะไรมันมีเชื้อมันอาจจะเป็นพิษสุนัขบ้าก็ได้นะคุณถ้าสมมตินะให้ความรู้ถ้าสมมติว่าโดนกัดแล้วล้างทำความสะอาดแผลให้สะอาดรีบห้ามเลือดนะครับใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อปิดบาดแผลแล้วรีบหาคุณหมอแต่ยังไงก็ไม่ควรทำนะฮะ
อืม ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News